ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ทรงสอนว่า วิริยะ คือหนึ่งในองค์แห่งปัญญา เป็นความพยายามอันมีเป้าหมายชัดเจน ไม่รอให้จิตสุ่มเสี่ยง ถูกลากไปตามกิเลส หรือยอมแพ้ต่อความยาก อย่าคิดว่า ขอแค่ทำให้ ถ้าทำโดยไม่มีใจที่ตรง วิริยะนั้นย่อมไม่อาจยั่งยืน การเริ่มต้นด้วยวิริยะ คือการให้เกียรติกับตนเองและเส้นทางธรรม เมื่อเราตั้งใจฝึกภาวนา ดูลมหายใจ และหลับตาให้คล้ายทุกวันอย่างสม่ำเสมอ หัวใจจะเริ่มแข็งแรงขึ้น เช่นเดียวกับต้นไม้ที่งอกจากเมล็ดเล็กๆ สักวันหนึ่งจะกลายเป็นร่มกว้าง คนที่มองโลกให้ทะลุ มักไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่อาจเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคจริงๆ เมื่อใดที่คุณรู้สึกเหนื่อย ขอให้รู้สึกว่า นี่คือบททดสอบของวิริยะ ไม่ใช่เครื่องมือให้เราเบา จำไว้ว่า วิริยะไม่ได้หมายความว่าไม่ล้มเหลว แต่มันคือหัวใจที่ลุกขึ้นใหม่เสมอ หลังทุกครั้งที่ล้ม หลายคนเข้าใจผิดว่าการมีวินัยหรือการฝึกธรรมะ คือเรื่องกิจกรรม เช่น เข้าวัดทุกวัน ไม่กินของหวาน แต่จริงๆแล้ว วิริยะแท้คือจิตที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ใช่แค่วินัยภายนอก แต่เป็นแรงใจที่ยืนหยัดอยู่กับสติ เมื่อโลกภายนอกสับสน เราอาจลุกสายครั้งหนึ่ง อดนอนสักคืน หรือถูกใจกิเลสที่ทำให้เราเหนื่อย แต่เมื่อเรารู้สึกตัวว่าเหนื่อย นั่นคือโอกาสให้เราเรียกคืนวิริยะ จึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องมีความตั้งใจจริงอยู่เสมอ หากวิริยะคือแรงผลักที่ให้เราลุกขึ้น สติคือสายตาที่มองเห็นรายละเอียด จากสองสิ่งนี้รวบรวมกลายเป็นพลังระยะยาว ไม่ใช่แค่พลังชั่วขณะ ถ้าเราทำสิ่งใดโดยไม่มีสติ เราอาจตกหลุมเดิมซ้ำซาก เช่น ฝึกธรรมะท่ามกลางความวุ่นวายทางอารมณ์ แต่ไม่รู้ว่าเราหลุดไปกับความคิดซ้ำๆ กระทั่งสูญความสงบไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น วิริยะโดยไม่รู้ตัว คือสติ คือเหมือนไปยิงธนูโดยไม่เล็ง วิริยะจึงต้องจับมือกับสติอย่างแน่นหนา จึงจะเป็นการฝึกที่มีคุณค่า หลายคนทดลองฝึกสมาธิและรู้สึกเหนื่อยหรือไม่เห็นผลจึงเลิก แต่พระไตรปิฎกทรงสอนว่า วิริยะคือการไม่หมดแรงในใจ แม้ร่างกายเหนื่อย เป็นการฝึกที่ไม่ใช่ชั่วคราว แต่ต้องต่อเนื่อง เหมือนการทำสวนผลไม้ ถ้าเราต่อบุญต่อความตั้งใจเก็บเกี่ยวผลในทุกวัน ต้นไม้ก็เริ่มสร้างผล แต่ถ้าเราขาดความสุจริต ขาดการดูแลเพียงวันเดียว ผลแม้แตกแล้วก็อาจเน่าเสีย วิริยะทางธรรมแท้ต้องมีลมหายใจของทุกวัน ไม่ต้องยิ่งใหญ่ในแต่ละครั้ง แค่ไม่ยอมย่อท้อเมื่อยังลุกขึ้นได้ เมื่อเราฝึกวิริยะแบบมีสติ เราจะเริ่มเห็นผลลัพธ์เบาๆ คือหน้าชานบ้านเดิมอาจไม่เปลี่ยน แต่อยู่ในใจเราเอง ยิ้มได้ แม้ใจสงบกลางความวุ่นวาย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ในกองกิเลสทั้งปวง แม้เพียงเมล็ดเดียวของความพยายาม ก็สามารถนำใจให้หลุดพ้นได้ เราจึงไม่ต้องเร่งรีบ ผลไม่ต้องเห็นทันที แต่เราต้องเปิดใจให้เห็นแนวโน้มของความเปลี่ยนแปลง ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือฝึกใจให้มีสติ และรู้จิตใจเป็นครั้งคราว เราทุกคนมีลมหายใจอยู่ทุกวินาที มันคือตัวจุดเชื้อเพลิงให้วิริยะไม่ดับ เมื่อเราภาวนาด้วยลมหายใจเข้าออกสั้นๆ ก็เป็นการเติมพลังให้ใจสงบ และวิริยะไม่หยุดเดิน ลมหายใจแต่ละลมหายใจ คือปัญญาอ่อนๆ ที่ค่อยๆสร้างใจให้แข็งแรง ผู้คนมักเข้าใจวิริยะผิดว่า คือความแข็งแกร่งดุดัน แต่จริงๆ วิริยะที่แท้คือความยืดหยุ่น ใจที่รู้จักยืดเพื่อพับเมื่อต้องการ ไม่ยืดทั้งชีวิตจนขาดอิสระ วิริยะที่แข็งเกินไปทำให้ใจขาดเมตตา ไม่รู้จักยอมแพ้ในการต่อสู้กับกิเลส แต่ความยืดหยุ่นช่วยให้เราไม่ทนทุกข์ และรู้จักวางใจเมื่อต้องวาง จึงเดินทางได้ยาวนาน หลายคนปล่อยให้ความมุ่งมั่นต้องระเบิด หรือมองใหญ่เกินไป แต่ความจริง วิริยะที่มั่นคงพอต่อวันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า ความสม่ำเสมอของการหายใจอย่างมีสติ การสวดมนต์เล็กๆเมื่อสะดวก การตั้งใจฟังธรรม ทั้งหมดสะสมในทุกวันเป็นแรงที่ยั่งยืนกว่า พระไตรปิฎกตรัสว่า สุดท้ายแล้ว วิริยะไม่ใช่เพียงคำศัพท์ธรรมะ แต่มันคือชีวิต เมื่อใดใจเรามุ่งมั่นไปบนหนทางธรรม แม้โลกจะหมุนเร็ว เราก็ยังตั้งอยู่ หากหัวใจหยุด มันยังอาจลุกขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้ คุณจริงจังกับธรรมะแค่ไหนในชีวิตประจำวัน หากล้มลงสักรอบ คุณจะลุกขึ้นใหม่ไหม คุณพร้อมจะสร้างวิริยะให้ลึกพอเข้าถึงใจ หรือจะทิ้งไว้แค่สถานะชั่วคราว หากคุณตอบว่าพร้อม คลิปนี้จะเป็นแรงสนับสนุนให้คุณเดินต่อไป